นี่ ฉันจะกินวันนี้นะไม่ใช่พรุ่งนี้ เอื้อมไปอีกหน่อยสิอยู่นู่นน่ะ
ค่ะแม่
อุ้ยไม่ใช่กิ่งนู้นหนึ่งโง่นี่
ลูกนี้เหรอคะแม่
เออนั่นแหละนั่นแหละ หยิบมาเลยแล้วก็ตรงนั้นด้วยเก็บมาให้หมดเลยนะ
ค่ะ
มะม่วงสวยน่ากินจริงๆเลย นี่ เดี๋ยวแกเอาบันไดไปเก็บแล้วเนี่ยมาเอามะม่วงไปปอกให้ฉันกินเดี๋ยวนี้เลยนะ
ค่ะแม่
เอาไป เร็วๆด้วยล่ะฉันอยากจะกินแย่แล้ว
ค่ะ
โอ้ยนี่ยายเฟิร์นแกยังไม่ได้กวาดบ้านอีกเหรอฮะ
หนูขอโทษค่ะแม่พอดีว่าวันนี้หนูรู้สึกไม่ค่อยสบายอะค่ะ
โอ้ยแกอย่ามาหาข้ออ้างเลยขี้เกียจเราไม่ว่า
เปล่านะคะ
เฟิร์น
เอ้าซัน
เฟิร์นเป็นไงบ้างเฟิร์น
ทำไมกลับเร็วอ่ะลูก
คือเฟิร์นเขาโทรหาผมอะแม่ว่าเขาไม่สบายก็เลยรีบกลับมาเนี่ยจะพาเฟิร์นไปโรงพยาบาลอะเฟิร์นไปเร็ว
โอ้ยไม่ต้องหรอก มันก็แค่สำออยเป็นไข้ธรรมดากินยาเดี๋ยวก็หาย เออซันกลับมาก็ดีแล้วลูกเดี๋ยวพาแม่ไปช้อปปิ้งหน่อยสินะ
อะไรเนี่ยแม่ ไปช้อปปิ้ง แต่ว่าผมต้องพาเฟิร์นเข้าไปโรงพยาบาลนะแม่
ไม่ต้องแต่แม่บอกว่าพาแม่ไปช้อปปิ้งก็คือช้อปปิ้ง เมียแกมันไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกก็แค่เรียกร้องความสนใจไป
ฮะ
ไม่เป็นไรหรอกซันซันพาแม่ไปช้อปปิ้งเถอะเดี๋ยวเฟิร์นกินยาพักผ่อนก็น่าจะดีขึ้นแหละ
โอเคเฟิร์นคุณโอเคนะ
น่ะเห็นไหมไปไม่เป็นไรเลย
คุณโอเคนะ
ไปเร็วๆนะ
แม่แต่คือผม
เฮ้ย นี่ ซักเสื้อผ้าให้ฉันด้วยฉันไม่มีจะใส่แล้ว
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวถ้าซักเสร็จแล้วเนี่ยก็รีบไปทำอาหารนะเดี๋ยวซันกลับมาจะไม่ทันกินเข้าใจไหม
ค่ะแม่ แม่จะไปไหนอะคะ
ฉันก็จะไปอยู่กับลูกปิ้น ก็ช่วงนี้ลูกปิ้นเขาแพ้ท้องบ่อย
แต่ว่าปิ้นเขามีแดเนียลดูแลอยู่แล้วนะคะ แล้วถ้าแม่ไปใครจะดูแลหนูกับลูกล่ะคะ
เอ้า แกก็อยู่กับตาซันไปสิ และอีกอย่างหนึ่งนะแกก็ไม่ใช่คนปัญญาอ่อนที่จะดูแลตัวเองไม่ได้และที่สำคัญฉันก็ไม่ใช่คนรับใช้แกฉันเป็นแม่ตาซัน เพราะฉะนั้นจะให้ฉันนะมานั่งรับใช้แกฉันไม่เอาหรอก
ก็ได้ค่ะแม่
ขอเงินด้วย 3,000
คะ 3,000เลยเหรอคะ
ก็ใช่นะสินี่ใจคอแกเนี่ยจะไม่ให้ฉันน่ะซื้อของติดไม้ติดมือไปฝากลูกสาวฉันหรือไง หรือไม่ให้ฉันได้มีของกินไว้ระหว่างทางเลยไงฮะแม่คุณ
ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ
แค่นี้แหละ
มาแล้ว ลูกหลับแล้ว ทำไรวะ
มันกำลังดูของเล่นให้ลูกอยู่อะซัน ดูไหม
อ๋อเหรอเออแต่ซันว่าซันอยากซื้อ car seat ให้ลูกอ่ะเพื่อความปลอดภัยอ่ะไหนลองดูดิว่ามีเปล่า
ได้ได้
เอาแบบไม่ต้องแพงมากก็ได้นะเอ๊ะหรือแพงๆเลยไหม
ได้เอาแพงๆเลยไหม
อืม เอ้า แม่ ทำไมจะมาไม่บอกก่อนนะจะได้ไปรับ หืม
สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีจ้ะลูก แล้วนี่แม่ไม่สบายหรือเปล่าคะเนี่ย ทำไม แม่ดูอิดโรยแบบนี้ล่ะคะ
อืมนั่นดิแม่
แม่ อันนี้ด้วยนะ เร็วๆล่ะ
โอ้ย โอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย
โอ้ย แม่ กวาดตรงนี้ด้วยสิ ฝุ่นมันเยอะอ่ะน่าขยะแขยง ตรงนี้ด้วยแม่
ยกขาขึ้นสิ
โอ้ย
เฮ้ย
แม่ แม่จะอ้วก
ฮะจะอ้วกเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลูก
เร็วๆแม่
มาแล้วมาแล้วเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย เป็นไงบ้าง
แม่รีบเอาไปทิ้งเลยเหม็นน่ะ เหม็น โอ๊ย แม่มียาดมไหมอ่ะ
โอ้ยแม่ นี่ พี่ปิ้นมันใช้งานแม่หนักขนาดนี้เลยเหรอ ใช้ไม่ได้จริงๆเลยต้องโทรไปว่าหน่อยแล้ว
แม่ต้องขอโทษเฟิร์นด้วยนะลูก ที่ผ่านมาเนี่ย ที่แม่ทำตัวไม่ดี ไม่นึกถึงจิตใจของเฟิร์นแล้วก็หลานในท้องของแม่ เฟิร์นจะต้องเหนื่อยมากๆเหนื่อยกับแม่มามากๆเลยใช่ไหมลูก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่
เฟิร์นจะว่าอะไรไหม ถ้าแม่จะขอกลับมาอยู่ที่นี่ กับเฟิร์นกับซันแล้วก็หลานด้วยแม่สัญญานะว่าแม่จะทำตัวให้ดีขึ้น แล้วก็รักเฟิร์นรักหลานให้มากขึ้นด้วยนะลูก
ถ้าแม่ทำแบบนั้นได้เฟิร์นก็ยินดีค่ะเฟิร์นต้อนรับแม่เสมอนะคะ
จ้ะ
เพราะถึงยังไงแม่ก็ยังเป็นแม่ซันผู้ชายที่เฟิร์นรักมากที่สุด เฟิร์นดีใจนะคะที่แม่คิดว่าแม่จะปรับปรุงตัว
ขอบใจมากนะเฟิร์น ขอบใจลูกทั้งสองนะ
เออแล้วนี่แม่หิวไหมคะเดี๋ยวเฟิร์นไปทำอะไรให้ค่ะ
จ้ะลูกงั้นเดี๋ยวแม่ไปช่วยทำนะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ ผมดีใจนะครับที่แม่กลับมา เอาเป็นว่าห้องของแม่ก็ยังอยู่ที่เดิม อยู่ใกล้ๆหลานด้วยเดี๋ยวผมเอาของไปเก็บให้เนาะ
ขอบใจมากนะเฟิร์นขอบใจมากนะลูกแล้ว หลานแม่อยู่ไหนอะลูกแม่อยากเห็นหน้าหลานจังเลยลูก
อยู่ข้างบนนะแม่
อยู่ข้างบนเหรอ
ไปดูไหม
ไปไหมคะ
มาแม่ เดี๋ยวช่วย โหย แต่พี่ปิ้นนี่ต้องจัดการเลยนะต้องโทรไปว่านิดนึง นะ
ปล่อยเขาเถอะลูก
ค่ะแม่
ไอ้เจมส์เป็นไร
เปล่าพี่พอดีผมโดนล้อ
ไปดิ
ไอ้พวกบ้า เล่นบ้าอะไรวะแก เนี่ย เฮ้ย ดูฉันเปียกไปหมดเลยอะ ยิ้มอะไร ไม่เคยเห็นคนหรือไง
สวัสดีค่ะ เออแล้วนี่คุณปิ้นไปทำอะไรมาคะเนี่ยทำไมเนื้อตัวเลอะแบบนี้ล่ะคะ
ฉันว่างๆอ่ะ ก็เลยเดินไปคลุกขี้ดินเล่นมั้ง ถามโง่ๆมีอะไรทำก็รีบๆไปทำ ไม่ต้องมาสารแหน่เรื่องชาวบ้าน หรือจะไปยืนต้อนรับลูกค้าก็ได้นะ
อ้าว คุณลูกค้า
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลูกค้าสนใจเป็นรถรุ่นไหนไหมคะเดี๋ยวดิฉันแนะนำให้ค่ะ
ขอเดินดูก่อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะงั้นเชิญคุณลูกค้าด้านในได้เลยนะคะ
รถสวยมากเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ไอ้เฟิร์น
ค่ะพี่ปิ้น
นั่น ลูกค้าเหรอน่ะ
ใช่ค่ะ
ยายเฟิร์น แกต้องหัดแยกแยะให้ออกนะ ว่าลูกค้าคนไหนมีเงินซื้อรถ ลูกค้าคนไหนไม่มีปัญญาซื้อ
เออแต่ว่า
ไม่ต้องมา รีบๆไล่มันออกไป จะได้ไม่เสียเวลาต้อนรับลูกค้าคนอื่น อ๋อเสร็จแล้วก็รีบไปปัดฝุ่นรถด้วยนะ เร็วๆเข้า คุณลูกค้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาดูรถเหรอคะ
ใช่ครับ
ถ้างั้นลูกค้าเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ
ได้ครับ
เอ้า ยืนบื้ออยู่นั่นแหละ รีบๆไล่มันไปสิ
คุณลูกค้าคะ
ครับ
ฉันต้องขอโทษแทนพนักงานคนนั้นด้วยนะคะที่ทำตัวแย่ๆใส่คุณลูกค้าอะค่ะ
เออไม่เป็นไรหรอกครับ
เออคุณลูกค้าจะดูรถต่อไหมคะเดี๋ยวดิฉันพาดูเองค่ะ
อ๋อ คุณไม่กลัวหรอครับว่า ผมจะมาดูรถเฉยๆโดยที่ไม่มีเงินซื้อครับ
ไม่กลัวหรอกค่ะคุณลูกค้าถึงตอนนี้คุณลูกค้าอาจจะยังมีเงินไม่มากแต่ว่าถ้าคุณลูกค้าดูรถแล้วถูกใจมันอาจจะเป็นกำลังใจหรือว่าเป็นการตั้งเป้าหมายก็ได้นะคะ แต่ว่ายังไม่ต้องรีบตัดสินใจหรอกค่ะค่อยๆดูค่อยๆตัดสินใจไปก็ได้ค่ะ
อย่างน้อยเจ้าของเต็นท์รถนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับที่มีพนักงานดีๆแบบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ทางนี้ก็มีนะคะคุณลูกค้า สีแดง สีสวยมากเลยค่ะ คุณลูกค้าสนใจไหมคะ
เนี่ยครับ แป๊บนึงนะเพื่อนผมโทรมา
ค่ะ
ฮัลโหลเพื่อน ตอนนี้กูอยู่ในเต็นท์รถแล้วอ่ะ มึงอยู่ไหนอ่ะ เอาเหรอ โอเคโอเคได้ พอดี เพื่อนผมโทรมาว่ากำลังจะเข้ามางั้นเดี๋ยวผม ขอตัวไปรอเพื่อนก่อนนะ
ค่ะ
เอ้าไม่ได้
เอ้า
อยู่นี่นี่เองโทษทีว่าที่มาช้า
ทำอะไรเนี่ยทำไมมาช้าจัง
ก็เหมือนเดิมอะรถติด
นี่ คุณลูกค้ารู้จักกับคุณซันเหรอคะ
ใช่ครับนี่เพื่อนผมเอง
ครับ
เอ้า สวัสดีค่ะคุณซัน
สวัสดีครับ
นี่ไอ้เฟิร์น ฉันบอกให้แกไล่นี่ออกไปไง นี่ ไอ้คนชั้นต่ำ แกออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งตำรวจมาลากคอแกออกไป
ปิ้น นี่คุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ยฮะ คุณเชคครับ ผมต้องขอโทษเลยครับที่พนักงานของผมพูดจาแย่ๆอย่างเงี้ยครับ นี่เธอยังไม่รู้ใช่ไหม ว่าคุณเช็คเขาเป็นใครอ่ะ คุณเช็คเนี่ยเขาเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้ ที่ฉันเนี่ยเช่าที่อยู่นี่ไง
อะไรนะคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ คือฉันไม่รู้จริงๆค่ะว่าคุณเป็นเจ้าของที่ที่นี่อ่ะ
นี่ ซัน ฉันจะบอกอะไรแกนะเว้ย ถ้าเกิดแกเนี่ย ยังมีพนักงานนิสัยแบบเนี้ย ฉันบอกเลยว่าบริษัทของแกเนี่ย เจ๊งแน่นอน เอ้ พนักงานคนเนี้ย บริการได้แย่มากเลย ต่างจากน้องคนเนี้ย ที่บริการทุกอย่าง ดีมากๆ
ใจแกมากนะเว้ยที่บอกฉันนะ เรื่องนี้ฉันเคยไม่เคยรู้มาก่อนเลย คุณเชคครับ ผมต้องขอโทษอีกครั้งนะครับ ที่พนักงานของผมเนี่ยพูดจาแย่ๆนะครับ คราวหลังเนี่ยผมจะ อบรมให้ดีกว่านี้ครับ
เรื่องที่เราคุยกันไว้ว่าจะต่อสัญญาเช่าที่ผมคิดดูแล้วนะครับผมตกลง
ครับ
แต่ว่ามีอยู่ข้อแม้เดียว คุณต้องไล่พนักงานคนนี้ออก คุณลองคิดเอาแล้วกันนะครับว่าจะเลือกอะไร
ครับคุณเช็ค ผมเลิกได้แล้วครับ คุณปิ้น ผมต้องเสียใจด้วยนะครับ ที่ผมต้องไล่คุณออก เนื่องด้วยพฤติกรรมของคุณเนี่ยผมว่า คุณไม่เหมาะกับงานด้านนี้หรอกครับ เอาเป็นว่าคุณไปเก็บข้าวของคุณนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะจ่ายค่าชดเชยให้ เชิญครับ คุณเฟิร์นครับ ขอบคุณคุณเฟิร์นมากเลยนะครับที่ ตั้งใจทำงานแล้วก็ไม่เคยมองว่าใครเนี่ยจะเป็นยังไง เอาเป็นว่า ตอนนี้ตำแหน่งผู้จัดการก็ว่างอยู่ ผมจะให้คุณเนี่ยทำแทนนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณซัน
ครับ
ยินดีกับคุณด้วยนะครับ
ค่ะ
คุณชินครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องการต่อสัญญาดีกว่านะครับเดี๋ยวเชิญที่ห้องผมเลยนะครับ
โอเคครับ
เนี่ยขอบคุณมากเลยนะที่มึงบอกกูอะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยกูไม่รู้แน่เลยว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง เอาเป็นว่า มึงรอกูอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวกูมาโอเคนะ
มึงไปนานไหมเนี่ย
ไม่นาน
โอ้โหให้กูรอซะด้วย
เอาอย่างงี้ เดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวมึงโอเคนะ
อ่ะ โอเค
เออ
รีบมาเดี๋ยวกูหิว